สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับก็วันหยุดนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 เดือน 3 นะครับ วันนี้ก็นะฮะผมนะครับมะยูสคาก็มาอยู่ที่เดิมนะฮะบริษัทนะครับของเบ้งกุดคารายมินทา 90 นั่นเองนะฮะเนื่องจากมีรถกระบะนะครับผ่อนเบาๆนะ ใครที่กำลังหารถกระบะผ่อนประมาณ 5-6 พันนะฮะนี่เข้ามาแล้วบอกได้เลยว่า ใครที่กำลังหาต้องติดต่อมาด่วนๆเลยนะ ย้ำนะฮะด่วนเลยนะ บอกได้เลยว่ามานะครับมาก่อนได้ก่อนนะฮะมาช้าผมบอกเลยไม่ทันแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Triton Plus คันนี้นะครับเป็นตัว 2.5 GLS นะครับ Double Cab Gear Auto ปี 2010 นั่นเองนะครับ ไม่ใช้งานไปเพียง 160,000นะครับนะก็คือรถเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้สภาพสวยๆ กิ๊บๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะ รถเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมแบบหล่อ นะครับ ชุดล้อแต่งแบบหล่อๆเลยนะครับ ใครที่พลาดคลิปนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่า เสียดายแน่นอนนะครับ มีเพื่อนแจ้งเพื่อน มีญาติแจ้งเพื่อน เอ้ยมีญาติแจ้งญาตินะฮะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว Triton Plus คันนี้นะครับ ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ราคาค่าตัวของเขาเพียง 355,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พันเองนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับมะยูสคาหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถนะครับ มาทดลองขับนะฮะเข้ามาได้เลยที่บริษัทคงเบ้กุดคานะครับรามอินทรา90 เปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Triton Plus คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ ตามมาครับผม นี่นะฮะสำหรับ Triton Plus คันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกข้างต้นนะ เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนั่นเองนะฮะ DID นะครับ Common Rail นะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector ไฟฮาโลเจนแบบนี้นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นลายรังผึ้งนะ2ชิ้นมีโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลางนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นะครับ ออกตัวแรกๆนะโหฮิตมากนะครับสำหรับ Triton Plus นะครับ นี่เลยตัวรถบางๆเดิมๆนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ บางมากนะครับ นี่ สีจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ รัดด้วยกับยางนะฮะ ยี่ห้อ เรียกอะไรเลยนะครับพรีเมียมนะฮะเอพรีมเวลนะฮะ นี่นะครับผมเป็นยาง AT นั่นเองนะครับไซส์ยาง 26560 R18 นะครับคันนี้จะได้เป็นยางปี 2019 นะครับนะแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วสีดำนะฮะดิสเบรกคู่หน้านะครับยางดอกลึกๆเลยช่วงลงช่วงล่างนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ นี่จะให้ดูนะครับรถไม่มีประวัติการจมน้ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ บันไดก็จะได้เป็นบันไดอลูมิเนียมนะฮะเดิมจากโรงงานนะฮะตัวรถบางมากนะครับ กระจกสีโครเมียมนะฮะเป็นหูช้างนะครับสีดำแล้วก็ติดในส่วนตัว กันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับเบ้าเปิดก็เป็นสีโครเมียมนะครับ กระจกเป็นระบบ immobilizer นะครับ ระบบนิรภัยด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ท้ายกระบะนะครับตะเข็บ ต่างๆเดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะคัสซีนะครับ สีดำนะฮะตรงนี้นะครับช่วงล่างเขานะครับ ปรับมาให้เรียบร้อยนะฮะในส่วนของช่วงล่างนะครับ นี่โช้คนะฮะกันสะบัดติดมาให้เรียบร้อย โช้คก็จะได้เป็นของ Profender นะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวตะเข็บด้านหลังนะครับ เดิมๆเลยนะฮะไฟท้ายก็ไม่มีการแตกลายงานะฮะกริบๆเลย นี่มีไฟเบรกตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็ที่ส่วนตัวท้ายกระบะนะครับ ติด แม็กเลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะฮะ นะน็อตต่างๆเดิมๆนะกริบมากนะครับ น็อตท้ายไม่มีนะครับ ไม่มีขยับเลยหน้าหลังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ นะครับ ประตูด้านหลังนะจะให้ดูนะครับ รายละเอียดประตูนะครับกิฟๆเลย นี่นะครับ มี welcome light มาให้นะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับนะรายละเอียดตรงแผงประตูคมสันต่างๆ ได้เดิมหมดเลยนะครับ นะนี่นะครับผม ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับอ่ะแกะให้ดูกันชัดๆเลย นี่นะครับ ก็สนใจติดต่อมาจองล็อกรถได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ มะยูสคาร์หรือว่าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดทุกวันเลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับ มีที่พักแขนนะครับ นี่ในส่วนของเพดานจะเป็นสีเทานะครับ ด้านหน้า พวงมาลัย3ก้านนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเสียงติดมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ กุญแจรีโมทนะฮะเป็นแบบนี้ นี่เลย นะฮะ นี่แผงประตูนะครับ จะมี welcome light นะครับ แผงประตูสะอาดกริบมากนะฮะกระจกไฟฟ้า นะแล้วก็ในส่วนตัวตรงนี้นะครับกริบๆเลย นี่นะครับ ไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ 169,000 กิโลนะฮะก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ นะสำหรับรถปี 2010 แล้วก็ภายในกริบมากนะครับอ่ะมาดูกันอย่าสตาร์ทรถก่อน โอ้สตาร์ทติดง่าย แอร์เย็นนะครับ ฟังเพลงเพราะนะครับ จอจะเป็นจอแบบ touch screen แล้วนะเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่รองรับในส่วนตัวYouTube ได้หมดเลยนะฮะลูกค้านะเชื่อมต่อ Hotspot ได้เลยนะครับ มี YouTube มีอะไร มี map ดู map ได้หมดเลยนะครับ นะตัวนี้ ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ นี่เลย ติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้นะฮะก็ เป็นรถปี 2010 นะครับ แท้ๆนะครับ จดทะเบียนวันที่ 18 พฤศจิกา 2553 นะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ 4 สูบขนาด 2,477 ซีซี 140 แรงม้านะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นรถ ลำดับที่ 5 นะครับผมก็ พอสมควรนะรถปี 2010 นะครับ แต่ว่าเราการันตีได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับไม่มี ขยับตัวน็อตไม่มีชนไม่มีแบบย้อมแมวแน่นอนนะฮะตรงนี้เราการันตีได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับมาดูห้องเครื่องกัน ตัวเครื่องอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ common rail นะครับ นี่เลยห้องเครื่องนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะ ห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะฮะลูกค้า นะครับ มีเทอร์โบนะครับ แอร์เย็นนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับ แก้มเดิมคานเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิม อ่ะนะฮะใครสนใจนะครับคันนี้ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวจะดูรูปเพิ่มเติมจะขอรายละเอียดในส่วนของการจะซื้อสดหรือว่าจะไฟแนนซ์นะครับ ขอให้เปิดใจคุยนะ เปิดใจคุยกันมานะครับลูกค้าอยากได้เงินอยากได้รถ ผมก็อยากขายรถนะฮะถ้าเราคุยกันคลิกแล้วแน่นอนนะครับ ได้อย่างที่คุณลูกค้าอยากได้แน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอฝากด้วยกับ Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLS นะฮะตัวพาร์ทเกียร์ออโต้4ประตูปี 2010 นั่นเองนะฮะราคานะครับ 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อจองรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการจากไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ